เงื่อนไข Co-payment ที่จะเริ่มใช้หลัง ยี่สิบ มีนา หกแปด เป็นต้นไปนะคะ โดยมี สาม เงื่อนไขดังนี้ค่ะ เงื่อนไขที่ หนึ่ง หากมีการเข้ารักษาโรงพยาบาล ด้วยโรค Simple Disease เช่น ท้องเสีย ไข้หวัด ติดต่อกัน สาม ครั้งต่อ หนึ่ง รอบปีกรมธรรม์หรือมากกว่า หรือเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันนะคะ ในรอบปีถัดไปของกรมธรรม์คุณจะได้รับการ co-mate co-payment สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดค่ารักษาพยาบาลค่ะ ส่วนเงื่อนไขที่ สอง หากมีการเข้ารักษาพยาบาลด้วยโรคทั่วไป แต่ไม่รวมค่ารักษาในการผ่าตัด ไม่รวมค่ารักษาสำหรับโรคร้ายแรงนะคะ เบี้ยประกันหรือค่ารักษาพยาบาลค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันค่ะ คุณก็จะได้รับการแจ้งว่าจะต้องมี co-payment ในรอบปีกรมธรรม์ถัดไปนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดค่ารักษาพยาบาลค่ะ และหากเงื่อนไขที่ สาม หากคุณเข้าทั้งเงื่อนไขที่ หนึ่ง และเงื่อนไขที่ สอง คุณจะได้รับการ co-payment ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาพยาบาล ในรอบปีถัดไปค่ะ แต่การ co-payment ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ เขาจะพิจารณาเป็นปีๆไปค่ะว่าเราเข้าเงื่อนไขไหม